เรียนรัฐมนตรีผู้แทนองค์กรทั้งภาครัฐและภาคีเครือข่ายทุกท่านและแขกวินาทีขอเรียนเชิญค่ะ
จึงได้ถือโอกาสในวาระสำคัญนี้ จัดงานขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบนโยบายและทิศทางการดำเนินงานสังคมที่ปราศจากความรุนแรงต่อสตรีและจะเป็นการรับมอบนโยบายขับเคลื่อนนโยบายนายกรัฐมนตรีคณะกรรมการพัฒนาสังคมกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์กระทรวงสาธารณสุขสำนักงานตำรวจแห่งชาติระหว่างประเทศ ทั้งนี้ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องในส่วนภูมิภาคซึ่งได้แก่ผู้ว่าการจังหวัดประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดรับชมผ่านระบบโดป้าชาแนล เฟซบุ๊กเพจกระทรวงมหาดไทย พี อาร์ มีผู้เข้าร่วมประชุมออนไลน์
เด็ก สตรี และสมาชิกในครอบครัวจำนวนไม่น้อย ต้องผ่านความเจ็บปวดทั้งทางร่างกายและจิตใจ
ถ้าเราปล่อยให้ ผู้หญิงอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ปลอดภัย หรือเผชิญความรุนแรง ไม่ว่ารูปแบบใดเท่ากับว่าเรากำลังลดทอน ศักยภาพของประเทศไทย ในส่วนของนโยบายที่ผ่านมาเราคุยกันเรื่องการป้องกันและการเยียวยามามาก แต่ในปีนี้รัฐบาลต้องการให้เกิดผล อย่างจริงจังในพื้นที่ ผมจึงได้มอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยเป็นแกนกลางในการขับเคลื่อนงานยุติความรุนแรงต่อสตรี เพราะเราเป็นหน่วยงานที่ใกล้ชิดประชาชนมากที่สุด ตั้งแต่ระดับผู้ว่าราชการจังหวัด นายอำเภอ อบต เทศบาล ไปจนถึงกำนันผู้ใหญ่บ้าน และเครือข่ายในชุมชน เราต้องการทำงานแบบป้องกันเชิงรุก สร้างความตระหนักรู้ในพื้นที่ สนับสนุนโรงเรียน ครอบครัว และผู้นำชุมชน ให้รู้จักสัญญาณความเสี่ยง และช่วยยับยั้งเหตุรุนแรง ก่อนจะเกิดเหตุขึ้นจริง ทำให้ทุกชุมชนเป็นพื้นที่ที่ผู้หญิงและเด็กรู้สึกปลอดภัย ซึ่งผมได้ขอให้ทางกระทรวงพม.กระทรวงสาธารณสุข ตำรวจ ศูนย์ดำรงธรรม และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ใช้ข้อมูลร่วมกัน เพื่อให้การช่วยเหลือผู้หญิง ไม่ว่าจะเป็นการรักษา การแจ้งเหตุ การคุ้มครอง ให้ทำได้รวดเร็วต่อเนื่อง และมีหลายช่องทางที่ปลอดภัย ทั้งสายด่วน ทั้งผ่านทางแอป หรือภาคประชาสังคม ข้อมูลที่เป็นหัวใจสำคัญของการช่วยเหลือ ก็ขอให้ทุกฝ่ายไม่นิ่งดูดาย และประสานกันให้ไร้รอยต่อ สิ่งที่ผมอยากขอบคุณเป็นพิเศษก็คือสำหรับภาคประชาสังคมทุกองค์กรที่ทำงานอยู่หน้างานมาตลอด หลายครั้งองค์กรเหล่านี้เป็นผู้แรกที่ผู้ประสบภัยกล้าไปหา พวกเขาคือกำลังสำคัญที่ช่วยเติมเต็มงานของรัฐ รัฐบาลมองเห็นคุณค่าของบทบาทนี้ และเราจะทำงานร่วมกันต่อไปครับ รัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะบูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วน ทั้งกระทรวงต่างๆ ท้องถิ่น เอกชน ภาคประชาสังคม รวมถึงองค์การระหว่างประเทศ เพื่อให้สตรีทุกคนมีความปลอดภัย และได้รับการคุ้มครองเยียวยาอย่างเหมาะสมที่สุด ผมจึงขอฝากภารกิจสำคัญนี้ไว้กับทุกท่านด้วย ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้มาร่วมพบปะและหารือกันในที่ประชุมแห่งนี้ ขอให้การประชุมในครั้งนี้จงบรรลุผลสัมฤทธิ์ทุกประการ และขอให้ทุกท่านในที่นี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญความก้าวหน้า และมีสุขภาพแข็งแรงครับ ขอบพระคุณครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านหนึ่งขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขณะนี้นะคะสัญญาณจากทุกอำเภอทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะคะทั่วประเทศเลยจะได้ซึ่งทุกอำเภอนะคะก็ได้แสดงสัญลักษณ์ต่อต้านความรุนแรงต่อสตรีค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ขอขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณคณะรัฐมนตรีนะคะ